เวลา 17:20 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพพันเอกหญิงคุณหญิงวรุณีอมาตยกุลณ เมรุวัดโสมนัสวิหารเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย พันเอกหญิงคุณหญิงวรุณีอมาตยกุลเป็นบุตรีของร้อยเอกหลวงวิทูลสถลกิจทองอยู่อมาตยกุลกับนางเรียงอมาตยกุลเกิดเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน 2468 สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเบญจมราชาลัยและโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เข้าศึกษาต่อที่คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสาขาเตรียมแพทย์ 2 ปีและมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ 4 ปี จากนั้นไปศึกษาต่อเฉพาะด้านสาขารังสีวิทยาที่สหราชอาณาจักรและสหรัฐอเมริกา ด้านการทำงานรับราชการเป็นแพทย์และอาจารย์แพทย์หน่วยรังสีวินิจฉัยกองรังสีกรรมและภาควิชารังสีวิทยาโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าและวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้า ภายหลังเกษียณอายุราชการยังคงเป็นอาจารย์พิเศษสอนนักเรียนแพทย์ทหารแพทย์ประจำบ้านและเป็นรังสีแพทย์ที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึก พันเอกหญิงคุณหญิงวรุณีได้ปฏิบัติงานสนองเบื้องพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่กองแพทย์หลวงศูนย์จิตรลดาด้านรังสีวินิจฉัย และได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จตุตัถะจุลจอมเกล้าจากการถวายงานด้วยความซื่อสัตย์จงรักภักดี พันเอกหญิงคุณหญิงวรุณีอมาตยกุลถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2566 สิริอายุได้ 98 ปี